บัตรคนจนใหม่ 2566 ดูด่วน ยืนยันตัวตนแล้วทราบผลวันไหน ยื่นอุทธรณ์แล้วประกาศผลวันไหน ยืนยันตัวตนแล้วต้องทำสิ่งนี้ ไม่งั้นจะอดรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่กระทรวงการคลังได้ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ สามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิกา ของทุกวัน 2. ตรวจสอบผ่านหน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงาน ขั้นตอนการยืนยันตัวตนมีดังนี้ ผู้ผ่านเกณฑ์ต้องยืนยันตัวตนที่สาขา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป และจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ แบบสมาร์ทการ์ดเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนด้วย เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันถัดไป หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงาน หรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนแล้ว จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการ โดยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ และสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป กรณีผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองที่หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงาน ได้แก่สาขาของธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการ สำหรับใครที่ยื่นอุทธรณ์แล้วจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติรอบอุทธรณ์วันที่ 20 มิถุนายน 2566 และเริ่มใช้สิทธิ์สำหรับผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติรอบอุทธรณ์วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 สำหรับสิทธิบัตรประชารัฐสวัสดิการใหม่ที่รัฐจัดสรรให้แก่ผู้มีบัตรใช้จ่ายอะไรได้บ้างมีดังนี้ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน 2. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน 3. วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน 4. วงเงินค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน 5. วงเงินค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2566 เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ